ช่วง Galaxy Mart
เครื่องกาแฟใหม่
อะไร อันน่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้มปีจะเข้าไปคุยกับน้องเขาก่อนนะ
จะจีบเหรอ
เขาไม่ได้จีบเขาเข้าไปคุย
อ่า ลองดูลองดู
สวัสดีจ้ะน้องสาวอยู่คนเดียวเหรอจ๊ะให้พี่สั่งกาแฟเป็นเพื่อนไหม
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ได้เป็นใบ้สั่งเองได้
อะไร
หน้าชาเลยต้อง
นี่นี่ ดูต้อมดูต้อมแป๊บหนึ่ง
เอาไปเลย
พวกนี้
ขอโทษครับน้องสาว
ค่ะ
พอดีกาแฟติดปากอันนี้ทิชชู่ครับ
ขอบคุณค่ะ น้องน่ารักจัง อยากรู้จักขอเบอร์หน่อย
โอ้ยโอ้ย
โดนยามยิ่งกว่าอีก
ต้องน้องเขาเอา
อุ้ย
ทิชชู่ที่เขียนเบอร์โทรศัพท์เช็ดพื้นน่ะเยาะเย้ยถากถางเลยอ่ะ
อุตส่าห์เขียนเบอร์ไป
สรุปว่า กาแฟไม่ต้องกินแล้วนะสองคนเนี้ย เอาเป็น ข้าวปั่นดีไหม ลาเต้
ค่ะคุณพี่นุ้ย
เฮลปั่นสองทีจ้า
อะไรนะ อะไรปั่นนะคะ
เฮลปั่นจ้า
แฮวปั่นเนาะ มีแฮวพอดีเลยอ่ะ